ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมเนาะ คลิปนี้ก็จะมายิงหนูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นเขามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คือจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ วันนี้เราจะ หายิงหนูกันเนาะเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่มันก็อาจจะ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า2-3 วันก่อน เอา สับปะรดมาวางไว้นะ มาวางไว้กับเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนอีกคนก็ไปอีกทางนึงเนาะไปอีกเส้นทางนึงนะครับ แยกกันนะครับ วันนี้จะใช้หน้าไม้ตัวนี้นะครับ ยิงนะ ไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยครับ โอ้โห ข้าวโพดนี่หมดเลยครับทุกคน ข้าวโพดนี่หมดก่อนเลยครับเนี่ย โอ้เอาไว้3 คืนนะครับ ข้าวโพดหมดเนาะ เหลือแต่สับปะรดนะครับ ข้างบนนี่ก็หมดนะครับเนี่ย นี่นะครับ กินเยอะอยู่นะครับ รู้สึกว่ากินเยอะอยู่เนาะ สับปะรดนี่ทะลุไปเลย <laughs> ทะลุไปเลยนะครับ โอ้ หมดแล้วครับเหยื่อนี่วางไว้หมดแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันครับ คืนนี้นะก็เราก็จะทำ ซุ้มตรงนี้นะตรงกอข่ายนี้นะครับ ว่ามันจะมี ตัวไหม โอ้เสียอย่างเดียวครับคือเหยื่อมันหมดก่อนเนาะ ก็ต้องลุ้นกันไปครับว่ามันจะพอได้ไหม ว่ามันจะมีหลงเหลือมาให้สักตัวไหมนะ ร้อนนะครับ ร้อนมากนะทุกคนนะ โอ้โห มาค่ำเกินครับ มาไม่ทัน ต้องรีบทำนะครับต้องรีบ ไม่งั้นไม่ทันการนะ ไม้ตัวนี้ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องเราไม่ได้ใช้นานนะก็ต้องเอาใบไม้รูดซะก่อนนะ รูดเพื่อให้มันมีความชื้นนะครับ มันจะได้ไม่ขาด ครับทุกคนครับ ก็จะให้ดูความใกล้ความไกลนะ ระยะก็ประมาณ3 เมตรนะครับ จากซุ้มที่เราทำไว้เนาะ ก็ไม่ได้ยิงนานแล้วเนาะก็กลัวมันไม่โดนนะครับก็เลยต้องทำใกล้ๆหน่อยเนาะ เสียงฝนนะครับ ฝนตกนะ นี่นะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ ต้องชิมดูก่อน ปลาแห้งนะครับ ปลาย่างนะ อ่ะ ทุกคนครับ ได้แล้วเนาะหนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ ไม่โดนครับ ไม่โดน ไม่โดนครับ ลูกนี้เนาะ อยู่หากินก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวออกไปดูเพื่อนอีกคนนึงนะ ว่าจะได้ไหม คลิปนี้มันก็เอามาวางไว้หลายวันนะครับ 3-4 วัน อาหารเราก็หมดเนาะ อาหารเราก็หมด มันไม่อยากเข้านะครับ แต่มันก็หากินผลไม้เยอะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ผลไม้มันเยอะเนาะ มันก็หากินไปเรื่อยๆของมันนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ